สวัสดีค่ะ JooJoo Ta Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคอนเทนต์ MUIC นั่นเอง ซึ่งห่างหายไปจากคอนเทนต์นี้แบบนานมากๆเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เราก็จะเห็นแต่คอนเทนต์แบบ reaction เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ซึ่งก็ถ้าใครดูคลิปของเรามาก่อนนะคะ ในคอนเทนต์ของ MUIC ก็จะรู้ว่าเราเป็นเด็กรุ่น หกสองแปด Major International Business นะคะทุกคน แต่ว่าเรามีเรื่องจะบอกทุกๆคนค่ะ นั่นก็คือ เราย้าย major แล้วนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ย้ายไปที่ major Creative Technology นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นคณะใหม่เลยนะคะทุกคนก็บางคนอาจจะเคยได้ยินบ้าง ไม่เคยได้ยินบ้างนะคะ ก็แล้วแต่เลยวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำคลิปเแชร์ประสบการณ์การย้ายคณะนะคะ แล้วก็มีการ readmission แล้วก็จะมาแชร์ค่ะเกี่ยวกับคณะใหม่ให้ทุกๆคนฟังด้วยนะคะ พอบอกว่า readmission หรือการย้ายคณะแล้ว มันก็จะต้องมีคำถามนี้แบบอยู่ในหัวทุกคนแน่ๆเลยใช่ไหมคะว่า อืม นั่นแหละค่ะว่าทำไมเราถึงย้ายไป major นี้นะคะ ก็มันมีหลายแบบประเด็นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงการแบบการย้ายคณะของเราก่อน คือคณะนี้นะคะก็ Creative Technology มันเป็นคณะใหม่มากนะคะ แล้วมันไม่รองรับรหัส หกสองแปด ของเรานะคะ มันรองรับ หกสามแปด แล้วก็ หกสี่แปด นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ readmission ใหม่หมดเลยค่ะทุกคน คือเราต้องแบบเหมือนเด็ก admission เลยอะคือ
ต้องยื่นเอกสารยื่นอะไรแบบใหม่หมดเลยนะคะ รวมถึงคะแนน แล้วถ้าเกิดคะแนนแบบหมดอายุแล้วก็คือต้องไปสอบใหม่ด้วยนะทุกคน คือมันลำบากมากๆเลยนะคะ ก็
ค่อนข้างวุ่นวายนะคะ จนกระทั่งเออเราทำเรื่องอะไรเสร็จแล้วนะคะ สอบสัมภาษณ์อะไรแบบเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลหรือประสบการณ์การสอบเข้า MUIC นะคะ ก็นี่เลยเราทำคลิปไว้แล้วนะ ทุกคนไปดูได้เลยนะคะ มันเป็นรูปแบบกระชับนะคะ ทุกคน ซึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนก็ในกรณีของเราอาจจะแบบไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ของเรามันเกิดขึ้นเพราะว่าเออแบบคณะนี้มันแบบใหม่มากๆจริงๆแล้วแบบคนสนใจยังไม่เยอะมากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเรียนอยู่ใน MUIC แล้วอยากทำเรื่องที่จะย้าย major เลยอะไรอย่างนี้ก็ทำได้เลยนะคะ คือ MUIC มันพิเศษมากๆตรงที่แบบว่าเออเด็กใน major ไหนก็ได้แบบคือย้ายไปได้ทุกๆ major เลยที่เราสนใจนะค่ะซึ่งมันจะมีระยะเวลาแบบกำหนดนะ เราจะแปะข้อมูลไว้ที่ใต้แบบ description นะคะ ทุกคนเผื่อใครสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำเรื่องตามแบบระยะเวลา คือเราต้องรออีกเทอมหน้าเลยนะ ก่อนเราจะแบบย้ายได้อีกทีนะคะ ก็สิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะ คือเราต้องทำ e-request ใน Sky System นะคะ ซึ่งเด็ก MUIC ทุกคนจะรู้นะคะ มันเป็น system ของ เด็ก MUIC นั่นเองนะ ในการดูเกรดหรือในการ register วิชาอะไรต่างๆนะคะ พอทำเรื่อง e-request เสร็จแล้วเราก็จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ staff เกี่ยวกับพวกแบบ academic affair นะคะ แล้ววันต่อมาก็ไปขอฟอร์มหรืออะไรต่างๆมากรอกนะคะ เพื่อที่จะทำเรื่องเออการย้ายแล้วก็การแบบโอนหน่วยกิต Gen เอ็ดไปด้วยนะคะ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ข้อมูลแบบอยู่ใต้ลิงก์เลย เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจ เราคิดว่าการแบบย้าย major แบบไปในสิ่งที่เราชื่นชอบอะเออมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆที่เราแบบจะได้เรียนในสิ่งที่เรารักอะทุกคนเข้าใจไหมนั่นแหละค่ะ ทุกคนเราก็จะกลับมาที่ตัวเรานะคะ ว่าทำไมเราถึงย้าย major นะคะทุกคนคือเราย้าย major เพราะว่าเออเรารู้สึกว่าเด็กที่เรียนใน ไอ บี อะมันเยอะมากๆค่ะทุกคนถ้าแบบไปดูในกลุ่มไลน์หรืออะไรคือแบบเป็นอันดับหนึ่งเลยนะของคนที่เรียนเยอะมากๆเรารู้สึกว่าถ้าเราจบมาเราจะต้องหางานทำยากแน่ๆแบบการแข่งขันน่าจะต้องสูงมากๆนะคะ เราก็เลยแบบเออย้าย major เลยอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราทำ YouTube หรือแบบทำงานอะไรต่างๆอะเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้านนี้มากๆอะไรอย่างงี้นะคะ รวมถึงเรามีเพื่อนหรือมีรุ่นพี่ที่แบบให้คำปรึกษาได้ด้วย แล้วคือ first inspiration ของเราเลยคือตอนเราไปเดินงาน Open House นะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นในวิดีโอเลยว่าเราอะเดินไปรอบๆงานเลยนะคะแบบแล้วเราก็ไปให้คำสัมภาษณ์กับอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์แบบประจำ major ของ เออ Creative Technology ด้วยนะคะ ซึ่งเขาให้ข้อมูลเราแบบดีมากๆจนเรารู้สึกสนใจมากค่ะทุกคน นั่นแหละหลังจากนั้นอะเราก็เลยไปคุยกับพี่เรา ซึ่งพี่เรานะคะทำงานกับบริษัทเขียนแอป แล้วก็เว็บแห่งหนึ่งนะคะ เขาก็ให้ข้อมูลแบบเราดีมาก จากที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับคณะนี้นะคะ เราก็แบบเออเข้าใจหมดเลย แล้วก็ไปหาทำ research ใน Academic Catalog ด้วยแบบเออแต่ละวิชามันแบบมันเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เออจะได้มีข้อมูลนะคะ เราก็เลยตัดสินใจแบบเปลี่ยนเลย แล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นยุคของเทคโนโลยีแล้ว คือคณะเนี่ยมันเหมือนเป็นสอง major แบบมารวมกันในแบบความคิดเห็นของเรานะคะ คือ major Communication Design แล้วแบบ Computer Science นะคะ มันแบบเออ มันมีความแบบสองอย่าง คือมันเรียนทั้งดีไซน์แบบดีไซน์หน้าแอป หรือเว็บหรืออะไรต่างๆ แล้วก็เรียนการเขียน coding ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจทั้งสองอย่างเนี้ย คือแบบเออ มันน่าสนใจมากที่เราจะลองอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราเข้าไปเรียนเราแบบ โอ้โห มันเรียนหนักกว่าเดิมมากๆเลยอะเรารู้สึกว่าตอนเราเรียน ไอ บี เราแบบชิลไปเลยอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเทอมแรกก็เจอวิชาคอม เจอวิชาดีไซน์ เจอแบบงานเยอะ แล้วก็สอบเยอะด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูด้วยนะว่าเราเรียนอะไรไปบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจจะย้าย major ก็ แล้วมั่นใจว่าเราชื่นชอบจริงๆอะทำเลยค่ะ เราอีกเราจะเป็นคนหนึ่งที่ให้แรงสนับสนุนแล้วก็ cheer up มากๆนะคะ ทุกๆคน แล้วมันยังมีต่อนิดหน่อยค่ะ คือเรา พอเราเป็นรหัส หกสี่แปด ใช่ไหมคะทุกทุกคน เราก็จะต้องรับน้องใหม่นะคะ แต่ว่าเรายังดีนะคะที่เรา transfer หน่วยกิตมาได้หมดเลย คือถ้าย้าย major อะมันจะมันจะ transfer ให้เราเลยอัตโนมัติ แต่ readmission อะคือเราต้องไปทำเรื่องกับมหาลัยด้วยนะคะ แล้วก็มีระยะเวลาที่แบบค่อนข้างนานนะคะ เกือบเดือนเลยกว่าเขาจะทำเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการแบบ เออโอนหน่วยกิตมาด้วยนะคะทุกคน ซึ่งราคาหมื่นหนึ่งนะคะทุกคน แต่มันยังดีตรงที่เออเราสามารถโอนหน่วยกิตทุกๆตัวที่เราเรียนมาได้เลยอะเออที่เป็น Gen Ed หรือแบบเป็น Free Elective นะคะ ก็เราก็โอนมาหมดเลยนะ ก็ไม่ต้องเรียนอังกฤษหรืออะไรใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่คือเราก็แอบเสียดายวิชาแบบ business ที่เราเคยเรียนมาเข้าใจไหมทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็นั่นแหละ อืม อ๋อทุกคนแล้วสำคัญมากๆคือเกรดอะที่เราจะต้อง transfer มาของเรานะคะ จะต้องมากกว่า C นะคะ หรือว่าจะต้องได้ A จนถึง B นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรายื่น C หรือ D ไปอะเออเราจะไม่ได้รับเกียรตินิยมนะ แล้วก็จะแบบโอนมาไม่ได้ด้วยนะคะทุกคนนั่นคือแบบ requirement อย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาก็เหมือนเราเริ่มต้นของเราก็คือเหมือนเริ่มต้นใหม่หมดเลย เกรดก็คือมาแค่หน่วยกิต
มาแค่หน่วยกิต
นั่นแหละนะคะทุกคนนี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราคิดว่าเด็ก MUIC หลายๆคนน่าจะแบบไม่ได้เจอมาเราแล้วเราก็อยากที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือเราก็รับน้องใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็เราจะมาทำคอนเทนต์ให้ทุกๆคนดูด้วยนะคะ รวมถึงการแชร์วิชาที่เราบอกไปด้วยนะ คือเราอยากให้ทุกคนรู้จักคณะนี้มากขึ้นจริงๆ เพราะว่าคนเรียนน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับคณะอื่นๆนะคะ คืออยู่กันอบอุ่นมากๆนะคะ ทุกคนอยู่กันหลักสิบแบบอบอุ่นจริงๆนะคะทุกๆคน นั่นแหละค่ะ ก็คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับ MUIC แบบเรื่องอะไรก็ได้เลยนะคะ สามารถ ดี เอ็ม มาถามเราผ่านทาง ไอ จี ได้เลยนะคะ ดี เอ็ม มาได้เลยนะ หรือจะเขียนคอมเมนต์ที่ใต้ description ด้วยเลยก็ได้นะคะทุกคน นั่นแหละนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราใน channel นี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะทุกคน